Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดภาพรวมก็ตามที่เห็นเลยนะมีแดงมีเขียวนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไปฝั่งแดงเนาะอาจที่จะมาจากว่าตอนนี้นะครับคนน่ากำลังรอ FOMC อยู่นะว่ามันจะไปในทิศทางไหนครับถ้าเกิดว่านะเขาพูดออกมาในทิศทางที่มันบวกเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้นะครับตลาดมันกระทิงกระชากขึ้นไปได้เพราะว่าตลาดกระทิงน่าจะเริ่มนะครับในส่วนตัวสัปดาห์หรือว่าสัปดาห์ครึ่งนะหลังจากนี้นะครับหรือว่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นการ kick off เลยก็คือ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่งนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมนะแล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูหุ้นที่ทำเกี่ยวกับคริปโตนะครับ BlackRock ก็ลบลงมา 2.56 เนาะที่ BTC นะครับอันนี้ก็บวก 7 นะครับแล้วก็ Michael Saylor 3 ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็คือแบบไม่ได้แบบแดงทั้งหมดไม่ได้เขียวทั้งหมดแต่เป็นเขียวเป็นแดงเนี่ยก็สภาพตลาดจะเห็นอย่างที่เราเห็นนะครับก็คือว่าจะมีบวกบางตัวเขียวบางตัว เป็นการ sideway ออกข้างเพื่อรอตัดสินใจอะไรบางอย่างนะถ้าเกิดว่าแดงทั้งหมดเลยเนี่ยก็แสดงว่าโอเคมันน่าที่จะไม่ใช่ข่าวดีเนาะอาจที่จะไม่ได้พูดนะครับที่มันเป็นมุมดีทางโลกของคริปโตหรือทางเศรษฐกิจอันนั้นเราก็เตรียมรอรับถ้าเกิดว่าใครจะซื้อเนี่ยก็ตั้งราคารอซื้อเลยถ้าเกิดว่าตรงนี้มันบวกเราก็สันนิษฐานนะครับว่าโอเค FOMC มาน่าจะเป็นผลที่บวกอะไรแบบนี้นะ ก็ต้องมารอดูครับว่าคุณลุงโจเรมพาเวลเนาะเขาจะพูดอะไรที่มันเป็นผลบวกหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเป็นผลบวกเนี่ยก็ Bitcoin แล้วก็คริปโตก็น่าที่จะระเบิดได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับพี่ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์ได้ซื้อ Bitcoin เข้าไปแล้วถูกไหม 130 BTC นะครับตอนนี้นะครับ Meta Planet บริษัทมหาชนของญี่ปุ่นก็เอาด้วยเหมือนกันนะครับก็ได้ซื้อ Bitcoin ไป 150 ก็ถือว่าเยอะขึ้นมากว่าพี่ใหญ่นะกอแม่นะครับเริ่มตีตื้นคือเอาเลยครับอยากที่จะให้คนใหญ่ๆคนโตนะครับบริษัทเหล่านี้ซื้อไปเยอะๆเนาะเราอาจจะได้เห็นราคาที่มันเพิ่มขึ้นถึงแม้อาจจะช้าครับแต่ว่าเป็นการช้าที่ชัวร์นะทีนี้ครับผมขอพาไปที่ Ethereum กันบ้างนะครับมันก็มีข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดีมาปะปนกันอันนี้ก็นำมาให้เห็นทั้งสองมุมมองนะมุมมองแรกนะครับ Standard Chartered เขาก็ได้ลดเป้าหมายในสิ้นปีนี้นะครับว่า Ethereum เนี่ยตอนแรกที่เขาคาดการไว้ว่าจะถึง 10,000 ดอลลาร์ต่อ Ethereum เนาะแต่ตอนนี้เขาลดลงเหลือ 4,000 ดอลลาร์ต่อ Ethereum นะการที่เขาลดขนาดนี้คือเขาเริ่มจะไม่มั่นใจใน Ethereum หรือว่าเริ่มที่จะไม่มั่นใจในคริปโตหรือเปล่าเลยลดขนาดลงมานะครับอันนี้คือสิ่งที่เขากำลังคิดนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความคิดของคนใหญ่คนโตมันจะถูกไปซะทั้งหมดเนาะเพราะว่าคนใหญ่คนโตเนี่ยบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะ คิดแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและก็ชาญฉลาดเหมือนกับคนตัวเล็กๆบางคนที่อยู่กับโลกคริปโตแล้วก็เทรดกับมันอยู่ตลอดเวลาจนรู้สภาพตลาดในอันนี้บางคนเขาก็แม่นกว่าถูกไหมครับแต่ว่า 4,000 เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้ขี้เหร่นะเพราะว่าก่อนนี้คือหลายๆคนก็บอกว่าการที่คาดการไว้สัก 10,000 ดอลลาร์เนี่ยคือมันกาวแบบกาวมากกาวทั้งสวนนะกาวทั้งโรงงานแบบนี้คือไม่น่าจะถึงนะแต่การที่เขาลดลงมาในประมาณนี้ก็สมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ครับ หลังจากที่วาฬเนี่ยได้ทำการแทง short Bitcoin ไปกำไรก็ได้มาถูกไหมครับ ตอนนี้ก็ได้มีการปิดตัวลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็ได้กำไรไปโอ้โหประมาณสัก 9 ล้านกว่าๆเนาะก็มีหลายตัวนะไม่ได้มีตัวเดียว แต่สิ่งที่มันน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากที่วาฬเนี่ยได้กำไรจากการแทง short Bitcoin ไปแล้วเนี่ยเขาก็เพิ่งไปซื้อเจ้าตัว Ethereum 3,200 Ethereum มูลค่าเนี่ย6ล้านดอลลาร์คือเขาได้กำไรมาจากตรงนั้นเนี่ย7ล้านถูกไหมครับก็ซื้อ Ethereum ไปเนี่ย6ล้านเลยเหลือไว้ล้านหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเขาเห็นว่าเจ้าตัวเอาคอยหรือว่า Ethereum เนี่ยกำลังจะมาหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงข่าวที่มันเป็นสัญญาณที่บวกนะครับ ก็มาจาก FOMC เนาะแล้วก็มาจากในส่วนของตัวกราฟที่บ่งบอกถึงการเพิ่มขึ้นแล้วก็การลดลงของ Bitcoin Dominance แล้วก็การสัญญาณการกลับตัวของ Altcoin Season แล้วก็ปริมาณเงินทั่วโลกก็คือ M2 นั่นแหละครับ ตามที่เราได้พูดไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะอันนี้ผมจะพามาดูกราฟเพื่อให้มันประกอบการตัดสินใจที่มันชัดเจนมากขึ้น อันนี้ผมขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก2อาทิตย์เนาะแต่ว่าจะเอากราฟนะครับคุณเร็กนะครับที่เขาทำไว้เนี่ยมาอธิบายให้ดูนะครับว่าเอ๊ะ Altcoin Season หรือว่าตลาดกระทิงเนี่ยมันจะเริ่มในอีกประมาณสัก2-3วัน แต่ถ้าเกิดว่านับแต่อาทิตย์ที่แล้วคือประมาณอาทิตย์นี้นะครับก็คือสิ่งที่เราคาดการณ์เอาไว้ตามตัว M2 ด้านล่างเนาะอ่ะทีนี้ครับอันนี้คือกราฟ Ethereum กับ Bitcoin นะก็เห็นได้นะครับว่าตอนนี้ลดลงมาแล้วนะก็เข้าใกล้นะครับ 0.382 นะอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าลงมาถึงตรงนี้นะครับอาจจะเป็นตัว kick off ก็ได้นะเป็นการยืนยันอีกหนึ่งชั้นว่า altcoin season หรือว่า Ethereum เนี่ยกำลังจะมานะครับหรือนะครับรูปแบบนี้หรือเวลาประมาณสัก 2-3 วันคือ step 1 2 3ถ้าเกิดว่าขึ้นมาแบบนี้เรามักจะได้เห็นการเด้งขึ้นเป็นสีเขียวเนาะแต่ก็นั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับว่า FOMC เนี่ยมันจะมาให้เราได้ชื่นใจหรือเปล่านะครับ 1 2 3 4 5 ปุ้งก็ชาติขึ้นไปเป็น 6 ถ้าเกิดมาจบมาแบบนี้สวยก็สวยเลยครับ เพราะว่าปกติแล้วมันก็มักจะมาเป็นอะไรที่แบบนี้เนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมานี่ปั๊บแล้วก็ 6 เลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าลุ้นน่าชมเหมือนกันนะ สัญญาณต่างๆ พร้อมแล้วครับ เป็นเงินจากทั่วโลกพร้อมแล้วเหลือเพียงแค่นะครับข่าวดีมาคอยกระตุ้นเท่านั้น เรามาดูกันครับว่าวันนี้นะครับ FOMC ที่กำลังจะมานะครับ แต่ก็late นะเพราะว่าไทยกับเขาเนี่ยต่างกัน 7 ชั่วโมงอะนะ แล้วก็อีกหนึ่งสัญญาณที่มันดีเหมือนกันก็คือทองถูกไหมครับ ก็ทำ all time high ขึ้นไปแบบเรื่อยๆเลยเนาะก็ขยันขึ้นมากเลยนะสำหรับทองคำทีนี้ครับเราอาจที่จะมาเปรียบเทียบก็ได้เพราะว่าทองคำเพิ่งทำ all time high ไป เราอาจจะมาดูคาบเกี่ยวว่ากับ Bitcoin เนาะเพราะว่าทองคำกับ Bitcoin เนี่ยบางครั้งนะครับมันอาจจะไม่ได้ล้อไปตามกันแต่เกือบทุกๆ ครั้งเนี่ยมันจะล้อไปตามกัน เพราะว่าทองคำเนี่ยจะต้องนะครับ all time high ก่อนไปสักระยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้น Bitcoin ถึงจะ all time high ซึ่งตอนนี้ทองคำมันก็ all time high ไปแล้วนะครับการที่สัญญาณต่างๆ มันบอกว่า altcoin season หรือ Ethereum กำลังจะมาเนี่ยอาจที่จะเป็นสัญญาณบอกให้เราว่าโอเคเอามาเปรียบเทียบกับ Bitcoin นะเอามาเปรียบเทียบกับทองนะเอามาเปรียบเทียบกับ FOMC นะเอามาเปรียบเทียบกับ M2 นะโอเค มันกำลังจะบอกว่ากำลังจะขึ้นไปไหมนะฮะอันนี้คือสัญญาณที่มันเกิดขึ้นเนาะซึ่งก็เป็นแค่สัญญาณแล้วก็ตัวพิจารณาเฉยๆนะ การตัดสินใจว่าจะเข้าจะออกตรงไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเลยครับ บางครั้งบางทีเนี่ยสัญญาณมันอาจจะผิดก็ได้เนาะแล้วเราก็มาดูที่ Canary Capital เนาะเขาก็ได้ยื่นนะครับเอกสาร S1 สำหรับตัว ETF ของ sui เนาะซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันก็มีเจ้าตัว Grayscale นะครับแล้วก็ข่าวของ BlackRock ที่มีการยื่นนะครับ ETF ออกมาเพิ่มเติมสำหรับพวก SOL อะไรพวกนี้ถูกไหมอ่ะทีนี้ครับการเข้ามาเล่นของตัวใหญ่แบบนั้นนะครับมันก็มีการอัปเดตอีกตัวใหญ่หนึ่งก็คือเจ้าตัวนะครับ NASDAQ นั่นเองตอนนี้นะครับ NASDAQ เนี่ยก็ได้ยื่นขอแก้ไขนะครับเอกสารสำหรับเจ้าตัว Crypto Index เนาะสำหรับฝั่ง US นะครับที่เป็น ETF นะครับเขาก็ได้เพิ่มนะเจ้าตัว SOL XRP ADA นะครับ Link AVAX นะครับแล้วก็ LTC แล้วก็ตามด้วย sui นะอันนี้สำหรับที่จะยื่นขอ ETF นะครับโอ้โหก็คือยื่นทีเดียวนี่คือทั้งหมดเลยไปขอเอกสารเพิ่มเติมอันนี้ก็ต้องบอกครับว่าถ้าเกิดว่า Altcoin Season มันมาจริงๆนะครับตัวพวกนี้แหละจะเป็นตัวที่กระตุ้นเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยตัวที่กระตุ้นคือ Bitcoin นะครับแล้วก็ Ethereum ถูกไหมการที่นั่นคือตัวแบบ head หลักถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ Altcoin Season มันมาเนี่ยก็ต้องให้ Altcoin เป็นตัวกระตุ้น Altcoin เฮ้ยแบบนี้อาจที่จะเจ๋งก็ได้นะเพราะว่าพวกนี้คือ Altcoin น้ำดีทั้งนั้นเลยถูกไหมครับถ้าเกิดว่ามาได้คงจะได้เห็นความเขียวขจีเหมือนกับช่วงของปลายปีที่แล้วก็ได้นะแล้วก็มันยังมีข่าวนะครับที่คนเขารอจับตาดูว่าเมื่อไหร่นะอเมริกาจะซื้อ1ล้าน Bitcoin สักทีนะตอนนี้สสนิโคลัสนะครับเขากล่าวว่าพระราชบัญญัตินะครับที่จะอนุมัติให้สามารถที่จะซื้อ Bitcoin ได้1ล้าน Bitcoin เนี่ยตอนนี้มันมีโอกาสเพิ่มขึ้นแล้วนะ ก็น่าที่จะต้องปล่อยให้นะครับพวกเขาเนี่ยที่เป็นหน่วยงานเนี่ยที่จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยได้ทำเวลาแล้วก็ทำงานกันสักหน่อยนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อกันได้ง่ายๆนะวันนี้แต่ว่าเป็นแนวโน้มในระยะยาวเนาะเพราะว่าคุณนิโคลัสเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ถือระยะยาวนะครับแล้วก็คนที่นะครับมองเรื่องนี้ในระยะยาวนะมันไม่ได้แบบว่าเกิดมาปุบปับเนาะซึ่งอาจจะเป็น story หนึ่งนะครับเหมือนกับ Metaverse เหมือนกับ ETF อะไรพวกนี้เนาะการที่มันจะมาเนี่ยอาจที่จะมาในส่วนตัวกลางปีก็ได้หรือว่าค่อนๆปลายปีก็ได้หรือว่าเราจะได้เห็นมันเร็วกว่านั้นก็ได้ถูกไหมครับแต่ก็นั่นแหละครับให้เวลามันทำงานสักนิดนึงแต่เรารู้แล้วว่าเข็มทิศเนี่ยมันชี้ไปทางนู้นเนาะ ก็ขอให้มันมาเร็วๆเลยนะกันนะครับเพราะว่าตอนนี้บอกเลยครับว่าหลายๆเจ้าเนี่ยคือน่าจะรู้อะไรสักบางอย่างแล้วตามที่เราได้ให้ดูวันเมื่อกี้ถูกไหมครับตามที่เราได้ให้ดูว่ามีการซื้อเข้ามาเพิ่มนะครับแล้วก็ตามที่ได้มีข่าวออกมาเกี่ยวกับเจ้า Ethereum ด้วยซึ่งตอนนี้เองนะครับ Binance เองเนี่ยก็ได้เพิ่มการถือครอง Ethereum เพิ่มมากขึ้นกว่า600ล้านดอลลาร์ภายในสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์เดียวพวกนี้เขารู้อะไรหรือเปล่านะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ วาฬที่รู้ถึงไม่วาฬตัวนั้นเป็นใครก็ไม่รู้เดี๋ยวเป็นคนในรัฐบาลหรือเปล่าคนที่รู้ว่า altcoin season กำลังจะมาที่เราดูกราฟเจ้าตัว Ethereum ที่กับ Bitcoin เมื่อกี้ด้วยหรือแม้กระทั่ง Binance เองเนี่ยก็ได้สะสมเจ้าตัว Ethereum เพิ่มขึ้นด้วยอันนี้ก็นั่นแหละครับคือสิ่งที่เรากำลังแกะรอยหาอยู่ว่าเขารู้อะไรไหม แต่หนึ่งตัวหนึ่งเหรียญที่มันน่าจับตาไม่แพ้กันก็คือเจ้าตัว Dogecoin นะเพราะว่า volume การเทรดบน Binance เนี่ยมันก็เพิ่มสูงขึ้นนะกว่าประมาณสัก 12%อันนี้อาจจะทำให้กระแสเหรียญมีมมันกลับมาก็ได้นะเพราะว่าต้องบอกเลยครับว่าล่าสุดเนี่ย Binance เนี่ยยิ่งมีออกแคมเปญ 0%ค่าธรรมเนียมบน Binance Wallet อีกนะซึ่งตอนนี้พออัปเดตกระเป๋า Binance ครับเราสามารถซื้อเหรียญที่มันก่อนจะเข้า Binance ได้ในส่วนตัวกระเป๋า Wallet ผ่านนะครับ Binance Wallet ผ่าน DeFi เหมือนกับซื้อเหมือนกับก็รวมเจ้าตัว DEX แล้วก็ DEX แล้วก็ CEX เข้ามาไว้ด้วยกันนะอันนี้คือเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะไม่ต้องโอนย้ายถ่ายเทให้มันเสียค่าธรรมเนียมแบบโอ้ยเราจะไปซื้อเหรียญมีมเราจะไปซื้อเหรียญเร็วแรงนะครับอัลฟาพวกเนี้ยบนนะครับ Solana บนPancakeSwap Uniswap พวกนี้ไม่ต้องแล้วนะครับตอนนี้ง่ายกว่าเดิมเลยนะก็ถือว่าต้องจับตาให้ดีนะครับเหรียญมีอาจจะกลับมาแล้วก็ Dogecoin อาจที่จะพุ่งแรงก็ได้เนาะทีนี้ก็เหลือแค่ว่าเราเนี่ยจะคอยลุ้นไปพร้อมๆกันกับเหรียญ XRP ก็ได้นะครับเพราะว่า XRP เนี่ยมีลุ้นที่จะแตะ15 ดอลลาร์นักวิเคราะห์เนี่ยเขาเผยโมเดลที่แบบโอ้โหราคาสุดโหดเลยนะก็ไม่รู้ครับว่าคุณอาลีเนี่ยเขาเอาความมั่นใจมาจากไหนแต่คุณอาลีเนี่ยก็มักจะออกมาให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับคริปโตอยู่บ่อยๆนะซึ่งตอนนี้เขาก็คาดการณ์เอาไว้ว่าแม้ปัจจุบันเนี่ยจะมีการซื้อขายอยู่ที่ประมาณสัก 2.3 ถึง 2.4 ดอลลาร์แต่ว่าอนาคตเนี่ยมันไป 15 ดอลลาร์ได้ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกครับว่าพอมันพ้นนะครับวัฏจักรของนะคดีความที่มันยุ่งเหยิงออกไปแล้วนะครับอาจจะทำให้ XRP เนี่ยพุ่งแบบไม่สนใครก็ได้เมื่อเราดูกราฟสามเหลี่ยมเนาะเราจะเห็นนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันเบรกธงตรงนี้ไปได้อาจที่จะได้เห็นการตั้งขึ้นแบบ 90 องศาแบบแรงๆเหมือนกับตอนที่มันหลุดมาจากคดีแล้วก็จบสิ้นคดีความไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็ได้เพราะโอ้โหตอนนั้นนี่ก็ต้องบอกครับว่าหลายคนเนี่ยคือรวยกันบางคนอาจจะออกไปจากคริปโตแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็นะถือว่าดีใจด้วยนะเพราะขึ้นมาแรงจริงนะครับอันนี้ก็ต้องบอกครับว่าต้องยอมรับจริงว่าเขาแรงมากในช่วงก่อนถือว่าเป็นผู้นำตลาดเลยอ่ะก็ขอให้ถึง 15 ดอลลาร์จริงๆนะครับก็ขอให้ทุกตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนที่หลายๆคนถืออยู่ที่เพื่อนถืออยู่นะครับก็ขอให้ไปสัก10,000% 100,000%หรือว่าล้านเปอร์เซ็นต์กันเลยนะและอีกหนึ่งสัญญาณที่มันดีนะครับก็มาจากเจ้าตัว ETF นะเนื่องจากว่ามีการซื้อเข้ามานะครับของ ETF BlackRock 42 ล้านนะแล้วก็ Fidelity 127 ล้านครับคือหลายๆเจ้าซื้อเข้ามาไม่มีใครขายออกไปเลยมีทำให้เม็ดเงินไหลเข้ามา 274.6 ล้านดอลลาร์ถือว่าเยี่ยมครับถึงแม้จะยังไม่ถึงหลักครึ่งพันล้านดอลลาร์นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะเพราะว่าเข้ามานะครับในวันที่ 14 เนี่ยก็ 41 ล้านออกมาวันที่ 7 เนี่ย 274 ล้านถือว่าเยี่ยมครับแต่เจ้า Ethereum เนี่ยก็ยังไม่ได้มีวี่แววนะครับสำหรับวันที่ 17 เนี่ยไม่มีใครซื้อเข้ามาเลยนะครับจะมีขายออกไปก็ J-Scale เนาะ 7.3 ล้านเลยทำให้มีเงินไหลออกไปที่ 7.3 ล้านก็ถือว่ายังเอาใจช่วยอยู่นะสำหรับ Ethereum เนาะการถือ Bitcoin ไว้ก็ถือทีท่าว่าน่าที่จะทำกำไรได้มากกว่าหรือว่าทำได้ดีกว่านะสำหรับ Bitcoin ตอนนี้นะยังคงครอบงำตลาดอยู่นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ